ไปนี่ล่ะ
เอา ผู้ใด เอาเสี่ยว
เอ้า
ผู้ใดมาลักตัดหญ้าอยู่นี่ ฮะ
ลูกหลานไหม
ลูกหลานทางไหน
ตลกเฮาไหม
ตลก
แม่น
ผู้ใด
เอ็ดดี้
เอ็ดดี้ผีบ่อยาก
ผีบ่อยากนั่นแหละ บอกว่า
โอ้ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ผีจ่อปาก
ผีจ่อปาก
ตั้งชื่อให้ใหม่แล้ว
สามคนเพิ่น
โอ้ สามคน เอ้า ทางนั้นผู้ใดน่ะ สุดอะไร เอา หวัดดีครับ
ค่ะ
เอ้า หมอตวงตัวนี่
ค่ะ
ครับผม
สถานที่ซอยนะคะ
ครับผม โอ้ มาให้กำลังใจน้องนุ่ง
แม่นค่ะ มาดูโหงวเฮ้งดู
ครับผม
เบิ่งมื้อนี้ให้ราคาที่อันนี้จะเป็นของเฮาในอนาคตเด้อ
โอ้ย สาธุ สาธุ สาธุ
เป็นของเฮาแล้วล่ะ
เป็นจังไดครับ คือบ่บรรยากาศสถานที่โหงวเฮ้งจับบ่
คือ ได้ค่ะ
โอ้
ทั้งศาสตร์ทั้งศิลป์ทั้งโหงวเฮ้งทั้งอิหยังต่างๆ ได้เบิดล่ะค่ะ
ขอบคุณหลายๆ ครับ
งาม ป้าเปิดแล้วเด้อวันนี้
ขอบคุณหลายๆ ครับโอ้ย
ให้พวกเจ้าเฮงๆ ดังๆ
กำลังใจ กำลังใจครับ โอ้ย สาธุ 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 โอ้ นะครับ คุณหมอตวงครับ มาให้กำลังใจครับ
เบิ่งแยงแพงกันไว้ตัว
ครับ ฮักแพงกันครับ
ค่ะ
ครับผม
ตราบใดที่ราชสีห์ยังเพิ่งอยู่
<laughs>
ดูแลกันไปเนาะ
ครับผม ครับผม
มื้อหนึ่งมันก็ต้องได้ย้อนกลับมาซอยเหลือกันนั่นล่ะ โอ้ คนเฮา
ครับผม ยินดีครับ ยินดีครับ
ค่ะ โอ้ สถานที่หม่องนี้เขาจะเป็นไลฟ์สดนะคะ
ทั้งไลฟ์สดทั้งทำกิจกรรมอยู่นี่แหละครับ ที่ใหญ่มานี่แหละครับนี่
อนาคตข้างหน้าคือเฮ็ดทุกอย่างเลยครับ
ครับ นี่ครับ
อ๋อ เขาจะเอาเป็นด้านในเป็นหม่องจอดรถแม่นบ่ค่ะ
หม่องหั้นก็คงสิเป็นหม่องเช่าหม่องพักให้อยู่ อยู่กับศิลปินนักแสดงบาง
ตรงด้านหน้านี่แม่นะ
อ๋อ แม่นครับ
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับ
หม่องจอดรถเลย
ตั้งเวทีตั้งหยังอยู่นี่เบิดเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ครับผม
มื้อแลงเด้อค่ะ เด้อ ฝากแม่เล่าไว้แล้วว่าให้จุดธูป 16 ดอก
โอ้
กล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ครับผม ครับผม
เพิ่นอยู่นี่เนาะ ค่ะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่ามื้อวันพุธนั่นแม่เราจะพาเลี้ยงพระอยู่เด้อ
โอ้
ค่ะ บอกเพิ่นไว้เบิดแล้ว
ได้ครับ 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 ได้ครับ
เอา หลายคนอาจจะสงสัยเนาะว่าพี่ตวงนี่เป็นหมอฟันเป็นหยังคือยังมีความรู้เรื่องโหราศาสตร์เรื่องมื้อนี้ก็จะขอบอกว่าแต่ก่อนนี่ก็จะดูดวงให้ไทโรงพยาบาลหรือคนทั่วๆ ไปก็ดูอยู่
ครับผม
ค่ะ มันจะมีเส้นที่มาบอกเองนะคะเนาะ
ครับผม ขอบคุณ
ก็เลยมาเบิ่งสถานที่เบิ่งหยังต่างๆ ให้น้อง โอเคล่ะค่ะ ป้าเปิดช่องป้าแจ่มใสแล้วค่ะ บัดนี้ อุปสรรคก็ค่อยๆ เบิดไป ต่อไปมีแต่โด่งดังไปหน้า
โอ้ย สาธุ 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 โอ้ย ยังว่า
ค่ะ
ดีใจ ดีใจครับกำลังใจนะครับ
ค่ะ
จากหมอตวงครับ โอ้ย ดีให้
ดวงใจดวงนี้ให้ทั้งดวง
นั่น โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ โอ้ย สุดยอดเลย สุดยอดเลย เอา
ค่ะ
ไปไหนลูก
อ่ะพี่
เออ เอา โชคดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ ครับ ได้ล่ะ เอา นึกว่าผู้ใดมาหาลักตัดไม้ตัดหญ้าอยู่สถานที่ โอ้ย ลูกชายเอ็ดดี้
สวัสดีพี่น้อง
นั่นเห็นไป
เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนก็ฮ้อน
เอาเมื่อยเป็นอยู่บ่รุ่น
ก็มันคนเราบนเครื่องจักรเนาะพ่อ
<laughs>
ก็สิมีเมื่อยจักหน่อยอยู่นั่นนะ
มาฮอดแต่เหิง พ่อคือบ่เห็น
ช่วงบ่ายๆ ครับ
ช่วงบ่ายๆ
แม่นครับ มื้อเช้านี่ไปหาหลวงพ่ออยู่ ไปหาหลวงพ่อใหญ่อยู่
ไปเฮ็ดหยังหาหลวงพ่อ
ให้เพิ่นผูกแขนให้ครับ ขอพรซะก่อนดอก
ขอพรเรื่องใด
อันเรื่องว่าสิมาอยู่วงการหมอลำนี่มันสิเป็นจังไดเนาะหลวงพ่อซะดอก
โอ้
ให้ไปเพิ่นผูกแขนให้ซะดอก ให้ลูกให้หลานโด่งดังเด้อพ่อเด้อซะดอก
ปาด
ครับ มาฮอดจังว่าพ่อวิทูลเพิ่นได้โทรหา อันฮอดไสแล้วเนาะลูกชายพะนะ อันออกจากชิงเงินแล้วล่ะพ่อซะดอก เอาเครื่องตัดหญ้ามานำ โอ้ย ผมเตรียมไว้ตั้งแต่มื้อคืนพุ้นครับซะดอก
<laughs> นอนหลับบ่ล่ะ
จังว่ามื้อคืนนี่เที่ยงคืนครับ
ฮะ
เว้ากันกับน้อง
ซั่วสิได้นอน
ซั่วสินอนคือยาก อันมื้ออื่นเฮาสิเอาหยังไปแน่ จังซั่น ฮ้ายก็สิไปเข้าค่ายลูกเสือจังวะ
เนี่ย
ครับ
โอ้
พวงเสื้อผ้าหน้าแพรกูสิเอาหยังไปนอ อันใดไปนอ ยาสบู่สีฟันอันใด ฟองคืออันเรื่องสิมาเว้าคนหัว
<laughs>
ไหนอันใดแนว
เออ
ก็ถือว่าระดับหนึ่งอยู่ครับ
เออ
ก็มาฮอดก็กินข้าวซดขนมเส้นแล้วก็ออกมาเลยล่ะครับ
มาตัดหญ้าเลย
มาตัดหญ้าเลย เตรียมพร้อมไปถ่าเลยครับ
มื้อเช้านี่ยังหกอยู่เด้นี่ วันนี้แปนเดือดเติดแล้วบัดนี้
แปนแล้วครับ แต่ว่ามันบ่ทันได้เพียงกันปานใดครับ
เฮ็ดจังไดมันจังสิเพียงกันบัดนี้
ผมก็สิไล่เล็มเก็บอีกอยู่ครับ จังว่าไล่เก็บหม่อง
โอ้
สถานที่มันก็บ่เพียงกัน อันหม่องสูงหม่องต่ำ ปอง 11 ไฮโล
<laughs> เอ้า ยังก่อ
ปองสูงปองต่ำปอง 11 ไฮโล
<laughs> เฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็จังว่าผมว่าตัดออกจักหน่อยแล้วก็เอารถเกรดมาปรับจักหน่อยให้พื้นระดับมันเป็นหน้าเดียวกันนะครับ ไม่คันประเภทพื้นหม่องสูงหม่องต่ำจังซี่ โอ้ย ผมไปแก้เขากับหมู่อยู่นาเนาะ ว่างั้นช่วงเกี่ยวข้าวดอว่าหั่นแม่พ่อ ไม่ ให้ว่าโยกเยกโยกเยกจังซี่แล้ว พ้องหมาพ้องคนเนาะ พากันขึ้นไปอยู่เทิงรถเนาะ
<laughs>
อันตะอิดบอกกันกับหมู่ว่า เอ้า อันมันเที่ยวสุดท้ายแล้วล่ะ ซ้ำนี่แหละ ตัวผมก็ทั้งกู้ทั้งเงินถ้อยขึ้นใส่รถเนาะ ถ้อยเหล็ก ทางไปหน้าบัดมีตั้งแต่โศก มีตั้งแต่หม่องหลุบหม่องบ่อน่ะนะ อัน อบต. เพิ่นก็บ่ทันได้พัฒนาไปฮอดหม่องพุ้นน่ะนะครับ
เฮ็ดจังได๋
ไปหน้าผม บัดนี้ก็พากันขี่ลงไป เกี่ยวข้าวดอแล้วล่ะ แล้วบัดก็มัดเก็บขึ้น ให้ว่าหาบตั้งแต่ที่ไปฮอดหน้าทางเข้าพุ้นน่ะพ่อ พากันหาบใส่ไม้แหม
โอ้
อันเพราะว่าหยังว่าติจังได้หาบ อันข้าวดอนั่นน่ะเฮ็ดไว้กลาง ข้าวใหญ่ก็อยู่ทางพุ้นติ เพราะนาผมมันติดทางทั้งสองฝั่งอะนะ หัวนาก็ติดทางท้าย อันตีนนาก็ติดทาง บัดนี้ทางหัวนาบัดจังเอาข้าวเจ้าไปใส่บัดนี้
เออ
เอาข้าวเจ้าไปใส่มันก็บ่ทันได้พอเกี่ยว
โอ้
บัดข้าวดอข้าวกลางอยู่เคิ่งมันบัดพอเกี่ยวแล้วบัดนี้ ก็เลยคันสิเอารถลงไปเกี่ยวมันก็เกี่ยวบ่ได้
เออ
ก็เลยคนเลยพากันลงไปเกี่ยว เกี่ยวแล้วพองลุยน้ำก็พองกันเนาะพ่อ อันเกี่ยวแล้วก็กู้ บัดนี้ฝนก็มาตกค่ำอีกมื้อหนึ่งบัดนี้ เอาตกค่ำอีกก็ไปออกมาตากทั้งคู่อันคันแท่นา บัดนี้ก็กู้ ก็จังเลยเอิ้นพี่เอิ้นน้องนั่นล่ะไปซอยครับ หาต่างหาบ่มีเงินจ้างเพิ่นดอก
โอ้
บัดนี้ก็ได้เอาหมู่ไปกู้ซอย กู้ขึ้นมา
เออ
ให้ว่าหาบใส่อันไม้ไผ่นี่ล่ะ คือยังไม้อันอิหยังก็ไม้หาบกล้าเฮาแม่พ่อ
ไม้หาบกล้า
เขาเอิ้นว่าไม้สะ ไม้สะ ไม้สวย
ไม้คันเหลา
ไม้คันเหลา
เออ
หาบใส่ไม้คันเหลา เสียบตำเข้าไปใส่ละหาบขึ้นมาพี้ โอ้ย ให้ว่าทางแอวนี่นอนทางอยู่ โอ้ยโอ้ยอยู่หมดยาสุด จังว่าหาสุดก็ยังพออยู่ บัดนี้เอาขึ้นมาแล้ว เอาใส่รถแล้ว บัดที่นี่บ่ทันแล้วนี่พ่อ
เฮ็ดจังได๋อีก
ก็เลยว่า เอาเขาเมียให้มันไปพร้อมเทื่อเดียวโลด พะนะว่ามันเหลือหน่อยๆ เองดอก ได้สองเที่ยวมื้อนั้น เที่ยวที่แรกนั่นเอาไปมันบ่พอเต็มถ้วยเหล็ก มาเที่ยวสองนั่น ก็เลยว่าหมู่เลยว่ามันสิใกล้สิค่ำแล้ว เอาไปเทื่อเดียวมันเหมิดโลดหมอ พะนะว่า เอาจัดไปซั่นดอก ก็พากันเอาขึ้นมาใส่ มันก็โยงขึ้นแม่นบ่
เออ
โยงขึ้นสูงๆ ใส่แล้วบัดนี้ก็เอาขึ้นสูงซั่นดอก ก็เทิงหมา หมาก็แล่นไปนำดีดี หมาบักหมากก็ได้ หมาผมมัน
โอ้
เอาขึ้นเทิงรถนำมันล่ะ นั่งอยู่เทิงหม่องสูงๆ หม่อง
เออ หมาผู้หื้อหมาแม่บัดนี้
หมาผู้ครับ
ติมันหมาแม่
แม่นครับน้องชายล่ะ ลูกสุดท้อง น้องสุดท้ายคือกันล่ะ
ติ
ครับ เอามาเลี้ยงอยู่หั่น บัดนี้เอาขึ้นนั่งเทิงหั่นนำกัน ก็สตาร์ทก็ขี่มาเลย ก็แล่นเกียร์หนึ่งนี่พอบ่ได้แล่นเร็วจักเม็ด
อีแต๊กเนี่ย
ครับ
ควายเหล็กเนี่ย
เฮานี่ เออ ควายเหล็กนี่ก็แล่นเกียร์หนึ่ง ผมก็เป็นผู้สตาร์ท ผู้ขี่พาหมู่เข้ามา เออ บัดพอแต่เข้ามาก็พองโยกพองเย่แม่นบ่ มาฮอดหลุมใหญ่อ่างหมางอยู่บักอันหนึ่งอยู่ต่อหน้านี่ล่ะ โอ้ ว่าจังได๋ซั่นดอก กูจังสิไปได้ว่าซั่นเด้ ก็เลยว่า เอ้า ค่อยไปซั่นดอก เว้ากัน บักอีกบักหนึ่งบ่ใจวะ ลงมาจากรถ เดี๋ยวกูสิเบิ่งท้ายให้ดอกเด้อหมอ พะนะว่า อันผู้หนึ่งก็นั่งอยู่เทิงหั่นล่ะกับหมา นั่งอยู่เทิงควายเหล็กกันน่ะ อยู่หม่องเทิงฟอนเขาสูงๆ หั่น
โอ้
บัดนี้ก็ขี่ไป เอ้า ข้างหนึ่งก็ลงแม่นบ่
<laughs>
บัดนี้ข้างหนึ่งก็ข้างหนึ่งสูง
เออ
ข้างหนึ่งต่ำ บัดนี้
เออ
ขี่ไปท่อนแล้ว ควายอัน ล้อควายเหล็กก็ออกไปก่อนแม่นบ่ บัดนี้พอแต่อันนี้ก็เหยียบห้องสูง บัดพอตั้งแต่มาหลุมอ่างหมางอยู่ล้อนี่ บัดนี้พุ่มพินบึบลงพี้
<laughs> ปีนเผาอะ
ปีนเผาลงเลยครับพ่อ ให้ว่าพองคนพองหมาแตกสนามโมไปจังซี่เลยว่าต่อไป คันว่า คันแม่นบ่คาอัน
เออ
บ่คาลวดหนามนี่มันเจ็บเติบอยู่ดอก หมู่ผู้นั้นก็ได้
โอ้
ให้ว่า โอ้ย สนอก
เว้าอยู่นี่นี่แม่นความฝันหรือเว้าอีหลีนี่
ความจริงนี่ครับ
ติ
ครับ ไวๆ นี่ก่อนผมสิเข้ามาสมัครเนี่ย
ติ
ความจริงนี่จังว่าเขาเจ้าว่าพากันสร้างภาพ
โอ้ย
เอาสร้างภาพไปเลย เจ็บบ่แตกยังเด็ดจังสิไปเอิ้นขวัญต้นสิสนอก
ดีตัวยังมีลมหายใจมาอยู่นำเพชรลำเพลินอยู่แม่นบ่
ว่าอยู่ครับนี่ ดีอยู่มาฮอดนี่อยู่ บัดนี้อัน
โอ้
แล้วแล้วอันบ่ ก็พากันเอาเข้ามา ก็เลยพากันเก็บซุมมันนั่นเหี่ยนั่นน่ะออก
โอ้
ผมก็มาต่อเข้ามาในบ้าน
โอ้
สนอกมึงเป็นไหนมึงฟังกูไปสนอกหมู่นั่นน่ะ กูบอกว่าเอาเทื่อสองก็เทื่อสองโลดหยังสนอก มันก็บ่ฟังจังซี่แล้ว บัดนี้ก็เข้ามาอีกไป เฮาไปเก็บรอบเก็บตกสนอก โอ้ย ให้ว่ามื้อนั้น 2 ทุ่มจังได้สีเข้าเนาะ
ปา
โอ้ย สนอกมันบ่มีผู้ใด ลูกชายเดียว
เออ
ครับ ก็เลยได้เฮ็ด
เอ้า
ครับ
ดีตัว
จังว่าอันมามื้อนี้ก็นี่ล่ะ ก็ไม่เพิ่น อันคันแต่ว่าเพิ่นเรียกกันเฮาก็ได้ขาน อันเพิ่นบ้านเฮาก็ได้ซอย
โอ้
เฮาก็มาซอยเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงไปเฮ็ดไป
นี่ครับ นี่ของแท้นะครับ ลูกชาย
จังว่าล่ะครับ ก็น้องนุ่งนี่ล่ะ ซุมตลกนำกันนี่ล่ะครับ
ทีมงานตลก
แม่นครับ
ครับ เอาสวัสดีครับ ขอบคุณครับ หมอตวงครับ โชคดีครับผม โอ้ มาเยี่ยมมายามครับผม ครับผม <laughs> เอา ขอบคุณครับ ขอบคุณกำลังใจครับ หมอตวงครับ สวัสดีครับ เอา โอ้ เอากับบอกพ่อทุน พ่อทุนบริหารให้เลย เออ ให้พ่อทุน
อันหมู่ว่า อันน้องว่า อันเอาเพิ่นโยนไข่ไว้ถ่าเฮาโลดติเพิ่นนะ
เอา
เอามันได้โยนไข่ยากอยู่ติ มันคนตายเนาะสะดอกน้อง กับเพิ่นก็สิบ่แต่งไว้อยู่ติ ห้องเฮือนเพิ่นก็มีอยู่แม่ว่าสะดอก <laughs> ก็ยังว่าจองไว้อยู่ดอกเฮือนหลังนี้ครับ
เอา เดี๋ยวให้พ่อทุนจัดการเด้อ
ครับผม
พ่อวิทูลจัดการ เอา
ครับ ครับคุณพ่อครับ
ตัดต่อบ่นี่ ตัดต่อบ่นี่
สิเอาต่ออยู่ครับ เล็มให้มันเพียงกัน
เออ เอา
ครับ
โอเคแล้วลูก โอ้ สุดยอดเลย เอา ทางนี้เป็นจั่งใดทางเนี่ย มา
พักเบรกครับพ่อ พักเบรก
เอา ลูกกบเจ้า ลูกกบกับจื้อๆ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอา
สวัสดีครับ
ทางนี้เป็นไงมาที่พ่อ
เออ เอา ว่าดู อันไหนก่อน
เมียคือกันแหละ
เมียคือกัน เอาเมียเป็นอยู่บ่
โอ้ยพ่อ คนเดียวบ่แม่นแมงวัน คนบ่เมีย
คนบ่แม่นแมงวัน
ช่วงพักเบรกพ่อ ช่วงพักเบรกค่ะ ช่วงพักเบรก โอ้ เฮ็ดตามสัญญาพี่น้อง ตามสัญญารับปากกับแฟนคลับกับพี่น้องไว้ค่ะ ว่าจะมาตัดหญ้าย้อนอยากอยู่อยากสร้างนำพ่อค่ะ
เห็นไปนี่ครับ
ค่ะ
ทีมงานเพชรลำเพลิน
ค่ะ
ขนาดตัวตลกเด้
ทีมงานคุณภาพ
ขนาดทีมตลกเด้นี่
ทีมงานคุณภาพ
สร้างแปลงแท้
สร้างแปลงแท้
สร้างแปลง
โอ้
รุ่นบุกเบิกครับ รุ่นบุกเบิก รุ่น
ที่สร้างตำนานเพชรลำเพลินพี่น้อง ตลกตัดหญ้าค่ะ
โอ้ ได้การ ได้การ เอ้า ถือว่ามื้อนี้มาบริการฝ่ายบริการ ฝ่ายปฏิคม
ค่ะ
ฝ่ายดูแล แต่ว่าตอนนี้หัวก็เฮ็ดได้บ่พอ
ค่ะ
พื้นที่ 4 ไร่ มันก็สิเหลือ ตอนนี้ก็สิเฮ็ดได้อยู่ประมาณสองงาน
ค่ะ
โอ้
ไปเรื่อยๆครับพ่อ
เหลืออยู่อีก 3 ไร่กับสองงานเด้
ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ
ไปเรื่อยๆ เมื่อยก็เซา คือรถขายโอ่ง
ไปเรื่อยๆ
ว่าจังซั่นบ่
แม่นครับ
โอ้
ไปเรื่อยๆ
เมื่อยก็เซา
ไปเรื่อยๆ จนกว่าสิแล้วค่ะพี่น้อง
จนกว่าสิแล้ว สิบ่สอดแจ้งพุ่นบ่
เอา ห่วย คนไปแล้ว ตัดไปเรื่อยๆ ซุมื้อแม่พ่อ
โอ้
ตัดสอดแจ้ง
บ่แม่นเอามื้อเดียว
ติ นึกว่าสิเอามื้อ
มื้อสิแล้วบ่พ่อว่าเอาเหนียว
เอา
โอ้ย
เฮ็ดไปนำ ตลกไปพร้อม เออ
ค่ะ
เว้านัวหัวม่วนกันไป
ครับ
เดี๋ยวก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สิลงตัว ถือว่าเฮามาอยู่นำกัน
ครับ
ส่ำมาสร้างมาแปลงคือว่านั่นล่ะ
ส่ำครอบครัวเดียวกันค่ะพ่อ
เอา ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ย
ตัดไปพร้อมน้องนุ่งสามคนนี่ล่ะค่ะ กำลังเว้ากันสู้กันอยู่
เต้
ค่ะ สู้กันไปนำหัวกันไปนำเมื่อยกันนั่งเซาเท่าลาเฮาสะดอก
เอา ดีดี โอ้ย เข้าท่า เข้าท่า
ครับ
เอา จวดต่อเฮา จวดต่อเด้อ เอา จวด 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 อ้าว นี่ครับ บรรยากาศ หลายๆ บรรยากาศ พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นี่คืออยู่บริเวณบ้านพักของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินครับ นี่ เบิ่งโลด โอ้ ได้กัน เอ้า ทีมผู้บริหารเป็นไง จวกจาก จวกจากอยู่พุ่น นี่ครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ เอา ซอยกัน โอ้ แม่นบ่ล่ะ
แม่น มันสิมีหม่องนั่ง
นี่ครับ
นี่แล้ว มา มา เอฟซี
<laughs> เอา ฝากพี่น้องในช่วงท้ายคลิปแล้วนี่ เอา วันที่ 12 เอา พี่น้อง เอฟซี ครับผม แฟนคลับ นี่เสี่ยววิทูลสายจวดครับ
ฝากด้วยนะครับ วันที่ 12 กลุ่มปิดของเพชรลำเพลิน
นี่
เนาะครับเนาะ โอ้ย เดี๋ยวเมื่อยครับเนี่ย ฝากเอฟซี
ซื้อบัตรกันเข้ามาเลยครับเนี่ย
ทั่วโลก
สนับสนุน
ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
นะ
ฝากสนับสนุน
สั่วสิเปลี่ยนวงได้มันบ่ธรรมดาเด้นี่
เบิ่งเอาครับ
<laughs>
ให้กำลังใจครับ กับทีมงาน เดี๋ยวเมื่อยก็จะมี
ทีมงานสมาชิกนี่แหละเพชรลำเพลิน
ครับ ครับผม
อันนี้
ซอยกัน
เอา หายใจก่อน
สนับสนุนผู้ใดสิเป็นค่าเครื่องดื่ม สปอนเซอร์ เอ็มร้อยก็จัดมา
จัดมาแล้วครับ เอ้า ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง โอ้ย โพดแล้ว ครับ ทางคุณกับหัวก็ยาก หัวก็มาเด้นี่
ครับผม
ยาก ซ้อมทีมงานศิลปินนักแสดงอยู่
เนี่ย แล้วนี่ก็สิยกอันนั้นมาเลย
เออ เอา
ครับ
ขอบคุณกำลังใจทุกๆกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้ ผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ก็คงสิเอาส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งว่ากันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จวดครับพี่น้อง
โทรหาลูกตูนนี่